สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในคอนคอ channel นะคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง
คอนคอม channel
คอนคอม Channel วันนี้เราจะมา รีวิวอะไรเอ่ยนี่อะไรเต็มโต๊ะเลยเนี่ยลูก นี่มันคือช็อกโกบีสนะคะโอ้โหเยอะมากๆเลยเฮ้ยมีคนเขียนสัญลักษณ์ไว้ด้วยเป็นชื่อตัวเองใช่ไหม
อันนี้
อันนี้ตัว M นะนั่นของคอมิก มีคนละกี่ตัว อันนี้เป็นแพนด้า <laughs> เดี๋ยวแม่อ่านก่อนนะมันคืออะไร
แพนด้า
ขนมหวานรสช็อกโกแลตนะตาช็อกโกบีสนี่ แล้วมันทำอะไรได้บ้างไหนดูไหนดู
มันมีของเล่นกับช็อกโกแลต
เหรอ
ฟังเสียง
เฮ้ย จริงด้วย ไหนมีรูปตัวอะไรเอ้ยทำไมตัวนี้หน้าบี้อย่างนี้ล่ะ <laughs> เพนกวินหน้าบี้
แม่บางทีตอนเขาเอามาตอนแม่ซื้อมันก็บี้อยู่นะ
<laughs> ตอนแม่ซื้ออะหน้าไม่บี้ค่ะ <laughs> ไหนแม่ดูมีตัวอะไรบ้างอ่ะหนึ่งคือแพนด้า
แพนด้า
แพนด้านะ แล้วก็ น้องเพนกวินหน้าบี้ของเรา <laughs> แล้วก็ตัวอะไรอีกแม่เลือกมานะไม่ซ้ำกันเลย อันนี้น่าจะเป็น น้องหมา ใช่ใช่น้องหมา น้องหมา
แล้ววันนี้ก็แมว
สักครู่สักครู่ อันนี้หนู อันนี้หนูหนูหนู โอเค ไหนตัวนี้ล่ะ อ๋อตัวนี้มีหู มีหู ตัวนี้คือกระตุย กระตุย
เหรอ
กระตุยหรือกระต่าย
กระต่าย
โอ้ กระต่าย ตัวนี้คือกระต่ายนะเพื่อนๆหูนี่ไง
ไม่ใช่ทำไมหูมันไม่ยาวล่ะ
หูยาวขึ้นมานี่ไง นี่ไง แล้วก็อันนี้น้องหมี น้องหมีบราวน์น้องหมีบราวน์แล้วก็ เจ้าชายกบนะ เจ้าชายกบ มีมงกุฎด้วย
ไหนไหนไหน
นี่ไง มีมงกุฎด้วย ใช่เปล่า
ไม่
นี่ อ้าว อันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น
สิงโต
สิงโตถูกต้องใช่ เพราะว่าเขามี fur ขนอยู่บนหัวตรงนี้ด้วยนะ
อย่ามายุ่งกับสิงโตเพื่อนหนู
โอเค อ้าวตัวไหนก่อน มาตัวไหนก่อน
หนู เอาแพนด้าก่อน
อ้าวเอามิกเอาแพนด้าก่อนนะ เดี๋ยวแม่ลองแกะก่อน
ขอดูหน่อยคอนเทนต์เอาถอย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเห็นทั้งคู่แหละเดี๋ยวแม่ดู
หนูเอาวันนี้ดีกว่า
ฮึบฮึบ
ตัวเรา
ฮึบโอ้ อ้าวอันนี้
หนูแกะอันนี้ก่อน
ฝั่งขนม แกะของเล่นขนมยังไม่กินกันหรอกมั้งแม่ว่ะ ขนมน่าจะยังไม่กิน ขนมเก็บไว้ใส่ตู้ไว้กินได้หลายๆมื้อ ขนมอะไรเอ่ยต้องลองดูมาแม่ช่วย
วะ
นี่เราจะมาแกะของเล่นหุยหุยลุ้นลุ้นลุ้นคืออะไรกันเอ่ยฟุบ หุย มีช้อนแล้วก็ไดโนเสาร์เหรอ หุย
เอ๊ะ
โอ้ยไดโนเสาร์ติดหนึบหนาบ มาขนมวางไว้ตรงนี้ค่ะขนมวางไว้ตรงนี้ค่ะคอนเทนต์มา อันนั้นขนมลูก โอเค
มันห้ามโดนอะไรนะคะ
ไหนไหนขอดูใกล้ๆหน่อย อันนี้เอาไปเล่นในห้องน้ำได้นะ
มันแปลก
อ๋อ เป็นแบบแปะๆนะแปะแปะ แปะปุ๊บกับข้างฝานะแล้วก็จะเป็นไดโนเสาร์ ตะกายข้างฝาได้ ว้าอยู่เปล่าอยู่เปล่า ไม่อยู่นี่ต้องแปะในน้ำต้องแปะกับไอ้นี่ในห้องน้ำโดนน้ำนิดนึง อันนี้ของพี่เทนนะมาลุ้นกันว่าคืออะไร
ขอไปลองก่อนนะ ขอไปลอง
อุ้ย อุ้ยของคอนเทนต์เป็น ค้อนนกหวีดนะเพื่อนๆค้อนนกหวีดเอาได้ลอง <laughs> เอาคำอีกนั่งลงค่ะ เอออ้าวสะสมกันไปแล้วอ้าวต่อไปตัวอะไรดีตัวอะไรด
หนูเอาตัวีนี้
อันนี้คือ
ตัวหนู
อ้าวของคอนเทนต์ของเขามีอยู่แถวบนนี่น่ะอ้าวเอาไว้อย่างนี้
เอาเพนกวิน อันนี้ตัวหนู
อันนี้นะอันนี้นะเป็นเพนกวินนะ
อันนี้ตัวหมี
ฮึบ หนึ่งสอง
ซ้ำ
สาม ฮึบอุ้ย
แม่อันนี้ของใครเหรอ
เออนี่ของเล่นอยู่นี่ของเล่นจะอยู่ฝั่งหน้าตุ๊กตานะ
เมก
มันหนึ่งนั่งลงลูกไม่เห็นในกล้องเลย
เฮ้ยเอานะ
หนูแม่แกะให้ไงจะได้รวดเร็วโอเค
ใช้ไฟแกะ
ว้ายเดี๋ยวฟันหลุดไม่เอาเดี๋ยวฟันหลุด
ถ้าเกิดว่าฟันรุนเหมือนหนูโยกอ่ะ
ใช่ อ้าวอันนี้
ก็ได้แม่แกะของหนูก่อน
มาลุ้นกัน โอเค อ้าวโอ้โหคอมพิวเตอร์ได้อะไร หุ้ย คอนเทนต์ได้รองเท้าโรลเลอร์เบดนะเพื่อนๆรองเท้าโรลเลอร์เบดโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่มาต่อไป ของเจ้ามิกนะ
แม
ฮึบ่ หุ้ยหุ้ย เป่าปากนี่เป็นจระเข้นกหวีดนะลองเป่าลองเป่า
หนูเหมือนค่ะ
หุ้ยเสียงแหลมจ้ะเสียงแหลมเป็นจิ้งจกเลย ว้าย
เมฆ
ไม่อย่าอมตรงรูสิลูกนี่เห็นรูไหมมันจะมีรูอยู่ข้างล่างหนูต้องอมนิดเดียวลองอมแค่นิดเดียว
ของเมฆ อันนี้ของเมฆนะเทนให้
อ่ะแม่เป่าให้
เมฆเทนให้
มีความเป่าได้มีความเป่าได้
ดีแมว
โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่ออ้าวตัวไหนต่อดีตัวไหนต่อดี
แม่ แม่
<laughs> อย่าอมเยอะสิลูกอมหน่อยหน่อย
แม่
อมนิดหน่อย
เวลาหนูเข็นมันเข็นไม่ได้เนี่ย
อันไหนคะ
ต้องตั้ง
เขาตั้งไงเขาตั้งแล้วเขาก็เข็นได้นิดหน่อย
ใช่แต่ว่าหนู
นี่
เป็นตัวเลย
หุยเป็นตัวเล็กๆน่ารักเลยนะอันนี้เราแกะของเล่นออกไปหมดแล้วก็เอาไว้เล่นได้นะ เอาตัวต่อไปตัวต่อไป
ของหนู
ของหนูคือเจ้าหมาบล็อกบล็อกนะ
แม่ แม่ดูข้างหลังก่อน
ฮะนี่ไงตัว M ตัว M
แม่ทำไมอันนี้มันไปไม่ได้เดี๋ยวหนูขอซ่อมก่อน
แม่ดูให้
Friday
นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ มิกออกนอกเฟรมไปแล้ว ฮึบ อุ้ยโอ้โห อันนี้เป็น สกรูนะสกรูเป็นนกหวีดเหมือนกันโห เป็นนกหวีดทางนั้นเลยนะ แต่ว่าหลาย ๆ รูปแบบ หนูต้องอมไม่ให้ปิดรูตรงนี้เป่าตรงนี้ค่ะ
แม่มองใส่อ่ะ
นี่ไง
แม่
ว้าวไขควงไขควง
แม่ถ้าเกิดว่ามือเล็กเป็นเด็กเด็กน้อยอ่ะใส่เข้าไปใส่พอดีเลย
ใช่ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เราใช้
มาดูอันต่อไปนะ ต่อไปของพี่เทนนะคะ ใช่ไหมของพี่เทนบ้างหรือของมิกอันเนี้ย
ของหนูของหนูเป็นตัวทีอ้าว
ตัวทีตัวทีตัวทีของพี่เทนตัวทีของพี่เทนอ่ะมา ดูกันปุ๊บ จะได้ตัวอะไรกันเนาะ หุยพี่เทน เจ้าได้นกหวีดอีกแล้วแต่เป็นนกหวีดยีราฟนะนกหวีดยีราฟเอาลองไปเป่าดู
หนึ่ง
น่ารักอ่ะไหนมาดูไหนมาดูไหนมาดูต่อ
เป่าไป
อันนี้ของใคร อันนี้ของพี่เทสอ่ะต่อไปของมีดใช่ไหมอันนี้ขนม อันนี้ขนม
แม่
นี่ของมีดตัวนี้นี่
มันเป่าไม่ได้ลองเป่าสิแม่
เป่าได้แต่ว่าเราห้ามเอาปากไปปิดตรงรู
ไม่หนูก็เป่าแค่ตรงเนี้ย
โอ้น้องเสียงแหบน้องน่าจะพูดเยอะไปหน่อย <laughs> อ้าวต่อไปของเขาอีกแล้ว ไก่ตัวสุดท้ายแล้ว
กบ
กบอบอบนะ เจ้าชายกบ ได้ไหมได้ไหมฮึบ เดี๋ยวดูอ๋อด้านนี้ด้านนี้ โอเค เดี๋ยวเก็บช้อนน้อยไว้นะไว้กินขนม
โอเค
ของเขามีอู้ได้รองเท้าเหมือนพี่เต้นเลย ได้คู่กันแล้วรองเท้า
โอ้
เหมือนกันเด้เลยใช่ไหมเป็นฝาแฝดเล
ยสี แม่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวการ์ตูนพวกเนี้ย
ย อ่ะฮะ
ถ้าเกิดว่าเอาบาร์บี้ของหมิกมาใส่รองเท้าจะใส่พอดีไหมอ่ะ
เออ บาร์บี้ของมี่ลองไปหาสิจะหาเจอไหม หาเจอไหมหาเจอไหมมา
อ้าวแล้วของหนูไปตอนไหน
นี่ไงเมื่อกี้นี้ไง จะได้ช่วยกันแกะ ฮึบ
เลือกสี
จะได้อะไร
อ้าวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยคอนเทนต์คอนเทนต์ได้จระเข้เหมือนคอมิก จระเข้เหมือนคอมิกเลยนี่ของคอมิกสีส้ม
เอ้ยได้นกหวีด
นกหวีดจระเข้เหมือนกันนะ
มันมีแบบเหมือนกัน
โอเคอ่ะเดี๋ยวเขามีกับคอนเทนต์มา bye bye เพื่อนๆก่อนลูกเดี๋ยวไปเอาบาร์บี้ เดี๋ยวเราไปเอาบาร์บี้มาเล่นกันไหนดูซิได้อะไรบ้างเอามาวางเรีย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 งโอ้ยมีเหมือนกันสองอันน่ะน่ารักไปเลย
ช่วยหาหน่อยคอนเทนต์
เอามา bye bye เพื่อนกันลูกยังไม่ต้องหาไม่เป็นไร
ยังอยากหา
มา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 เชื่อฟังครับผม มาค่ะคนสวย ห้ามอมนิ้วนะไหนได้คนละ4 ชิ้นนะของเขามีไปไหนอันนึงอะ ของคอมิกรูปอะไรโอเคเอาคอมิกนั่งลงค่ะ
ทำไมหมิก ได้เยอะกว่า
bye bye เพื่อนๆนะ bye bye เพื่อนๆนั่งลงค่ะ อ่ะงั้นคอนเทนต์ bye bye เพื่อนๆไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คอนเทนต์และกับคอมิกด้วยนะคะ bye bye